เก็บดอกแคกันพี่น้อง ดอกแคหล่นหลายหลายพี่น้อง มีฮอดโตผึ้งอยู่เนาะ ต่อยเท่าไหร่ค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง ต่อยมาแต่หลังคาจ้ะ ไปเบิ่งเลยจ้ะ ไปเบิ่งที่เก็บแล้วจ้ะ อันนี้ก็พาเข้าสวนคือเก่าพี่น้องเอ้ย ให้เก็บดอกแคนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ เก็บได้หลายอยู่เด้พี่น้อง จ้ะ หลายอยู่จ้ะพี่น้อง แป๊บหนึ่ง ได้ไปเก็บอันหน้าบ้านพร้อมเนาะจ้ะเนาะ สิให้เบิ่งอันนี้นำจ้ะ ชมพู่จ้ะพี่น้อง ยางดกเลยจ้ะ กำลังออกจ้ะพี่น้อง หลายคักคือเก่าจ้ะพี่น้อง ชมพู่ ชมพู่จ้ะพี่น้องนี่ เบิ่งเลยจ้ะ ดกคือเก่าจ้ะ ออกบ่ได้กะดกคือเก่าจ้ะนี่ กำลังออกดอกจ้ะพี่น้อง ตอนนั้นที่แพรวาถ่ายให้เบิ่งเนาะ มันออก เพิ่งสิออกดอกน้อยๆจ้ะ ตอนนี้มันใหญ่แล้วจ้ะ ดกคือเก่าอีกจ้ะนี่ เห็นบ่นี่ ดกเลยจ้ะพี่น้อง หลายคักอยู่ กำลังออกดอกจ้ะนี่ ไป สิพาไปเบิ่งอันน่ะ พาไปเก็บต้นหน้าบ้านจ้ะ เป็นไว้สองต้นนะจ้ะ ผลต้นนั้นก็เป็น พาไปเก็บหน้าบ้าน ไปเก็บดอกแคต้นหน้าบ้านนะจ๊ะเนาะ ต้นจ้ะพี่น้อง พระอาทิตย์ อันนี้พระในบ้านจ้ะ อันนี้พระอาทิตย์ อันนี้พระอยู่ในบ้าน ตื่นแต่เช้าคือเก่า หดดอก หดดาวเรืองจ้ะ ดาวเรืองกำลังออกดอกเต็มเลยเด้พี่น้อง ไป พาไปเบิ่ง พาไปเก็บ มันพาไปเบิ่ง พาไปเก็บดอกแคนะจ๊ะเนาะ เขาหญ้าพร้อมนะ เอาเก็บไว้เพื่อเขาจะเอา อันนี้ให้เบิ่งดอกดาวเรืองพี่น้อง เบิ่งดาวเรือง ก็เบิ่งไอ้เด้ สิให้เบิ่งว่า ต้นหอมแพรวาสิเป็นบ่น้อนี่เนาะ เอาอันหมากอันนี้คือหลายแท้ อันต้นมะขามเนี่ย เบิ่งดาวเรืองเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งดาวเรืองไปก่อน ให้เบิ่งดอกไม้ ชมดอกไม้ บรรยากาศยามเช้าๆ เนาะพี่น้องเนาะ พุ้นเด้ ต้นยาวสุดเลยพุ้นเด้ ให้เบิ่ง ชมบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ พอ พระอาทิตย์เนาะ เสียงเบาๆ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เลยจ้ะเด้อ มื้อนี้พาชมดอกดาวเรืองยามมื้อเช้าจ้ะ กำลังออกดอกเต็มเลยจ้ะ เก็บดอกไม้แล้วก็เบิ่งอันเก็บดอกแค เบิ่งดอกดาวเรืองเนาะจ้ะเนาะ ยามมื้อเช้าเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่มีหยังหลายคลิปนี่ นี่แหละมันอันบ่ได้เฮ็ดหลาย ง่าย มีแต่พาพี่น้องกิน ย้านพี่น้องเบื่อนะจ้ะเนาะ พาชมดอกไม้ก่อน ให้เบิ่งก่อน นี่ก่อนสิยาวตรงไปจ้ะ ต้นแรกจ้ะ แหม่ เอาเด้อ แมว แมว ก็รู้อยู่แล้วว่าจะเป็นแมวอีแม่ข่อย ทั้งสามไปสาม สาม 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 สามไปสาม ฮู้อยู่แล้วว่าจะเป็นแมวเนาะ แมวพะนะ พาชมดอกดาวเรืองเนาะจ้ะเนาะ ดอกดาวเรืองยามเช้าจ้ะ พาเข้าสวน เข้าฮั้วเข้าสวนคือเก่าจ้ะเนาะ ดอกแคจ้ะ สีต่างกันเลย อันนี้ออกเหลืองๆ อ่อนจ้ะ ฝน ฝน มาเก็บดอกแคได้เร็ว เออ น้องน้ำฝนมาเก็บดอกแคจ้ะพี่น้อง เร็วมา ต้นหน้าบ้านจ้ะพี่น้อง อันนี้นะ เต็มเลยนี่ เอาสู้ออก อันนี้อันตามความเชื่อโบราณนะจ๊ะ มันโบราณดอกแพรวาแหละ เชื่อเองว่า ถ้าว่าแมวตื่นเช้ามาแมวเพิ่นสิมาเอาขา เอาอันหนวดเพิ่นมาสีขา สีแข้ง สีตนสีตัวเฮา มันสิเอานำสิ่งที่บ่ดีออกจากตัวเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้ เก็บไป เพิ่นมาเก็บดอกแคจ้ะพี่น้อง เก็บไป ได้คักอีหลีเด้ต้นหน้าบ้าน ก็ได้เพิ่นต้นหน้าบ้าน เก็บก่อนพี่น้อง เก็บซอยในที่ละเหมียว เหมียวเหมา เก็บผักกมเก็บ เอา เออ เลี้ยงแล้วข่อยไปถ่ายหน้าถ่ายไว้ เฮ้ย แล้วก็ตกหรอกแม่ข่อย แต่เก็บไว้เด้อ แม่สิมาถ่ายบ่ ดอกคูณพี่น้องเอ้ย ดอกคูณก็เริ่มร่วงโรยเลยแล้วจ้ะ สำคัญมันอยู่นี่จ้ะ นี่ ดอกแคกำลังออกดอกเลยพี่น้อง โอ้ย ดอกแคเพราะว่าดอกดาวเรืองจ้ะ พาพี่น้องชมดอกไม้ยามมื้อเช้าเนาะจ้ะเนาะ ดอกดาวเรือง ดอกแค ดอกคูณเนาะจ้ะเนาะ อันนี้กำลังออกจ้ะพี่น้อง กำลังเต็มเปี้ยเลยทุกต้นเลยเด้ นี่ พุ่นจ้ะพี่น้อง ยาวไปค่ะ ยาวไป ยาวไปทางพุ่นจ้ะ นี่ ชมบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ พาเบิ่งยาวๆ คลิปยาวๆ จ้ะ จ้ะ กำลังออกดอกจ้ะ ดาวเรืองกำลังออกดอกจ้ะ ยามมื้อเช้าจ้ะ มันกำลังออกดอกจ้ะ เต็มเปี้ยเลย จ้ะ เก็บไปใส่น้ำหมูไปอยู่หลังบ้านเด้อ อยู่หม่องตากผ้านั่นไป เก็บไปใส่หมูอยู่หม่องตากผ้านั่นเด้อ จ้ะ นี่เบิ่ง กำลังออกดอกเต็มเลยเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ละต้น อันนี้กำลังออก อันนี้ก็กำลัง นี่คือกันค่ะ มีพาเข้าฮั้วเข้าสวนมาเบิ่งดอกดาวเรืองคือเก่าเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ตาย เอาเหยียบตีนแม่เนาะ อีพ่อข่อย เฮ้ โชค ผลน่ะมาเก็บถ้วยเก็บน้ำนมไปเก็บพร้อมเด้อเห็นบ่ว่าเดี๋ยว เบิ่งส้นส้มต่อจ้ะ ส้นส้มกะสิเบิดแล้วล่ะจ้ะ เนี่ย ซอสเด็ดนี่ ดอกสีขาวนะจ้ะพี่น้อง ดอกมีทั้งสีขาวแล้วก็สีชมพูจ้ะ ในต้นเดียวกันจ้ะนี่ อันนี้สีขาวจ้ะ อันนี้ชมพูจ้ะนี่ สวยจ้ะ สีขาวนี่งามงามพี่น้อง ดอกเพิ่นหลายสั้นพอ มะนาวค่ะ ดูมะนาวค่ะ บักนาวพี่น้อง บักนาวนี่โดยอย่างดกเลยจ้ะปีนี้นะ ดกคักอีหลีพอ เห็นบ่น่ะ เนี่ย แต่ละต้นเนี่ย นี่ แต่ละต้นจ้ะ คือสิบ่รอดหรอกนะจ้ะ นี่ต้นหอมนี่คือสิบ่รอดหรอก พี่สิมาให้เบิ่ง นี่จ้ะ พุทราซ้อนติ อันนี้นะ ดอกใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ดอกพุดพี่น้อง พุดซ้อนดอกใหญ่คักจ้ะ มีมะเขือเทศพร้อมเลยจ้ะ นี่มะเขือเทศกำลังสุกจ้ะพี่น้อง เบิ่งนี่ ความดกของอันนี้จ้ะ ความดกของต้นของหมากนาวเนาะจ้ะเนาะ ปีนี้บ่มีใบเลยจ้ะ เดี๋ยวไปเด้อเผื่อจ้ะ สิให้เบิ่งเด้อ แป๊บนึงสิซูมไปจักหน่อย บ่มีใบ แต่ว่าเบิ่งลูกเพิ่นจ้ะ หน่วยเพิ่นออกคักออกแน่จ้ะ ดกคักอีหลีจ้ะพี่น้อง ปีนี้ดกคักอีหลี บ่มีใบเลยเด้อจ้ะนี่ ดกแบบบ่มีใบเลยจ้ะ ใบนี่บ่มีดอกจ้ะ แต่ว่าลูกเพิ่นหลายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละต้นนี่ ดกคัก บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ หดน้ำอย่างเดียวพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งดอกไม้จ้ะ ชมสวนนะจ๊ะเนาะ ชมสวนเบิ่งบักนาวเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งบักนาว เบิ่งไอ้ดอกไม้เนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวลาวพากินแพรวาเด้อจ้ะเด้อ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่สาวลาวพากินกะกดบักกระดิ่งจ้ะ สิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ สาวลาวพากินแพรวาเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปแพรวาให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมาเต็มบ้าน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงเลยเถิด สาธุ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ